สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะมาผู้เดียวครับบ่าวที่มาค่ำแล้วครับ บ่าวไก่เห็นปลาถืออยู่หันพี่น้องก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับเห็นปลาถือมอง ปลาถือมองอยู่หันเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเบิ่งน้ำกัน มันก็ว่าเห็นถือกับบ่แม่นดอกพี่น้องมันดึงบ่าวไก่กับว่าได้ลุ้นเบิ่งมาลุ้นเบิ่งน้ำกันว่ามันสิเป็นแนวใดมันสิเป็นปลาอีหยัง ผมเห็นแต่อันเขามานี่นะพี่น้อง <coughs> เขามานี่ผมเห็นตั้งแต่มันอัน ดึงอันขาวมองอยู่ครับยึกมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่งน้ำกัน ขี่เรือผ่านเข้ามานี่พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีตัวบ่พี่น้อง มันดึงอยู่แถวๆนี่แหละครับ <coughs> บ่าวไก่ว่าอัน ว่าเป็นปลาอยู่แล้วพี่น้องบ่ได้อันนั้นนี่ทั้งขี่ผ่านขี่เรือไกลขึ้นมานี่อยู่นะครับ ก็มองตัวเก่าน่ะพี่น้องมอง12เส้นคือเก่ายามเช้ายามแลงพี่น้อง คันบ่ยามก็ ย่านมัน ลอกลักถือก็สิตายสิได้มันครับ ยามเช้ายามแลงครับ ลุ้นเมื่อน้ำกันพี่น้อง อยู่แถวๆนี่ล่ะพี่น้องผมว่าคันสิแม่นเด้ล่ะ คันบ่ว่ามันตัว นี่ตัวอยู่บ่ครับพี่น้อง มันหันดึงอยู่ดิพี่น้องผมว่า นี่ ไม้ตัวนี้มันจะอันนั้นอยู่ครับ นี่ไม้ตัวนี้พี่น้องไม้คือมันดึงจังซี่ครับ นี่มันดึงไม้ตัวนี้อยู่บังหันนี่ ถือว่าผม เศร้าเบิ่ง น้ำกันครับรุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน ว่าสิแม่นมีโตมันบ่ บ่าวไก่หวานแม่นอยู่แล้ว พี่น้องผมหวานแม่นอยู่เด้ มันหันบ่ได้สูนดีหรอ ยามไปนำเบาทีมเพิ่นบ่มานำครับ มีหยังพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้อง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 นี่ นี่ครับนี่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  ปรากฏพี่น้องปรากฏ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  ปลากดครับปลากดใหญ่ปลากดใหญ่ปลากดใหญ่พี่น้องปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ เอาขึ้นเรือก่อนครับเอาขึ้นเรือก่อน เอ้ยปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่พี่น้องปลากดใหญ่ โอ้ยแบบใหญ่ครับแบบใหญ่แบบใหญ่ ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ยปลากดตัวปลากดพี่น้องตัวปลากด โอ้ยหักเงียงกับอะไรพี่น้องเลย ปลดก่อนครับปลดก่อน หาวิธีปลดก่อนครับ ได้แล้วพี่น้องหมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว เมื่อเช้ากับปลา ข้าวสองตัว เมื่อเช้ากับปลาข้าวสองตัวปลา นิ่นตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ คำมากก็เป็นปลากดสันเนาะครับเนาะ เป็นปลากดไซส์ใหญ่ๆประมาณกิโลแล้วครับปลากดตัวนี้ ประมาณไซส์กิโลแล้วครับ ไซส์1 กิโลกรัม โอ้ยปลดยากเลยพี่น้องเอ้ย หาสองทาง ปลดลำบากครับ มันห่างแย่งไว้อย่างดีเลยพี่น้อง <coughs> มันหางแย่งตั้งท่าไปเลย ปลดออกแต่ละตาก่อนครับ โอ้ปลากดใหญ่พี่น้องเอ้ยกินต้มน้ำกันเด้อพี่น้องผม เอาละครับอันนึงยัง เปาะหนึ่งครับยังเปาะหนึ่งพูดละ มันเข่าเต็มเลยครับเข่าเต็มเลย เข่าเต็มเลยหาสองทางกัน หาเบิ่งลูกมองกันอยู่ไส อย่าดิใจเย็น หยุดหยุดหยุดลูกหยุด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  หยุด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 เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฟแสงสีใจเย็นเย็นใจเย็น เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่ง จะพาไปดูไฟแสงสีอันอลามงามตา กดใส่ใหญ่ๆสวยๆครับใส่นี่กิโลกว่าๆครับปลากดเหลืองนะครับนี่บ่แม่นปลากดหมอเด้อพี่น้อง <coughs> เอา คอยปลดเสละตาครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมในหลายเด้อครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง คันมันถือบ่าวไก่กะสิ เอาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งปลาตัวใหญ่ใส่งามๆครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อพี่น้อง ให้บ่าวไก่ลามซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยขากล่องก็ติดกันครับ บ่าวไก่ลามซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไก่ลามมันไว้ซะก่อน เผลอว่าไดเด้อพี่น้องขลาดออกจากเรือเลยเด้อครับ อันนี้ซ้ำเพิ่นเมื่อยหรอกครับนี่ โอ้โทษหลายๆเด้อพี่น้องกล่องอยากสั่นอันมัน เสือกผูก อยู่กับอัน ถุงครับ บอนไผ่นี่แหละครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผม ขอบคุณป้าลุงที่เป็นกำลัง แรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่ครับรุ่นไปนำกันครับปลาใหญ่ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่เนาะ ครับ กดใหญ่ครับปรากฏใหญ่ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งมีความ สุขความเจริญเด้อครับ ฮักแพงเบิดสุคนบ่าวไก่ คิดฮอดคิดถึง สนเข้ามันไว้ก่อนพี่น้อง นี่ครับวิธีสนเข้ามัน โอ้นั่นดิ้นนะเด้พี่น้อง เผลอบ่ได้ได้เอาที่เผลอได้คนนี่ เอาที่เผลอครับเอาที่เผลอเอาที่บ่ได้มาเฮ็ด เนี่ยครับกล้องกับบ่ได้ดี เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย ปรากฏว่าเป็นปลากด ใส่สวยๆ โอ้ยงามเลยครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ โอ้ยขาตั้งกล้องก็บ่ดีเนาะพี่น้องบ่าวไก่ ให้บ่าวทีบเอามาให้ ครับ ครับผม